สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาส่งกำลังใจ ในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ พี่น้องคะ เย็นๆแบบนี้นะคะนกกาก็บินกลับรวงรัง คนก็กลับจากการทำงาน หลายๆท่านที่กลับจากการทำงานก็อาบน้ำกินข้าวให้เรียบร้อยแล้วก็เข้ามารับชม คลิปเหรียญในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะก็ประคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญ เก่าแก่นะคะซึ่งดูจากสภาพแล้วเก่าแน่นอน เป็นเหรียญ25 สตางค์ สมัยพ.ศ. 2500 ต้นๆนะคะ ราคาก็25 สตางค์ตั้งแต่ ตราแผ่นดินนะคะตรงนี้ตราแผ่นดินแล้วก็เขียนไว้ว่ารัฐบาลไทยนะคะ ก็ เชื่อจางเลยนะคะเหตุผลที่เชื่อจางเพราะว่าเก่าเลยนะคะ ว่างี้ บางคนก็จะต้องไม่มากๆนะคะแต่จงนี้ก็เก็บน้อยนะคะ เก็บจง เก็บเหรียญไม่ใช่เก็บจง มาให้ทุกท่านได้รับชม นะคะ เราจะเห็นว่าเหรียญพ.ศ. 2500ที่นำมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ก็เป็น สมัยรัชกาลที่9เนี่ยนะคะ พอหลวงร.9เรา 2500นานมาหลายปีแล้วนะคะ การผลิตก็มากมายนะคะ600ว่าเหรียญ600ว่าล้าน620 ล้าน แต่เศษก็มีแล้ว480,000อะไรมีนะคะเศษแต่ว่า ไม่อยากให้ท่านเน้นถึงการผลิตนะคะเพราะว่าผลิตมาก ผลิตเป็น เนื้อเหรียญอลูมิเนียมบลอนนะคะแต่ว่านี่สีจางหมดเลยนะคะ อย่าเพิ่งดูเรื่องนี้นะคะดูเฉพาะเรื่องนี้ก่อนนะคะ สีก็จางแล้วมันมีการผลิตสองบล็อกนะคะเป็นบล็อกตัวหนังสือหน้ากับตัวหนังสือบางนะคะ ตัวหนังสือหน้าก็บอกว่าราคาจะน้อย แต่ว่าเทียบราคากับหน้าหนังสือหน้านี้ราคาจะน้อยและตัวหนังสือบาง ราคาจะมากกว่านะคะ เพราะว่าเป็นติดหนึ่งในติด3อันดับที่3ของจำนวน10เหรียญที่เขาจัดอันดับนะคะก็ถือว่า ตรงตัวหนังสือบางนะคะหน้าแบบนี้นี่นะว่าแบบหนังสือหน้านะคะ ราคาถ้าไม่ผ่านการใช้ก็ถ้าเก่าๆแบบนี้ก็2-3 บาทน่าจะใกล้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าได้แบบบาง ตัวหนังสือ บางราคาก็หลายบาทไปตามสภาพนะคะต่อไปมาดูเหรียญ50 สตางค์ลาวนะคะก็เหมือนกันพ.ศ.เดียวกัน2550 สตางค์ตรงกลางก็ตราแผ่นดินข้างบนรัฐบาลไทยนะคะก็เป็นเหรียญที่ นำหมายทุกท่านได้รับชม ผลิตก็มากเหมือนกันแล้วนะคะผลิต430 ล้าน 874,000นะคะ 4,000เหรียญนะคะ ถ้าไม่ผ่านการใช้นะคะเหรียญนี้ก็ราคาก็แน่นอนต้องมากกว่าแล้ว50 60 70ขายได้นะคะ แต่ถ้าผ่านการใช้แล้วก็ราคาบาท2 บาท3 บาทนะคะ อันนี้แล้วแต่คนซื้อนะคะ ถ้าเราบอกราคาไปบางที ราคาผิดพลาดได้ เพราะว่าถ้าว่า เหมือนเหรียญของรักของหวงไม่มีที่ พอใครมาขายเราก็ต้องซื้ออยู่แล้ว พอซื้อราคาก็เราก็ตั้งให้ราคาเขาหลายบาทอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามีแล้วใครมา ขายเราก็ไม่ซื้อนะคะ ก็เป็นแบบนั้นนะคะ ช่องอื่นก็เหมือนกัน ถ้าเขามีแล้วมากๆ เขาก็มีแต่จะขาย เขาไม่มีการซื้อนะคะ เขาขาย เพื่อจะเอากำไรนะคะ เป็นสิ่งที่ปกติธรรมดานะคะ ถ้าของใหม่ราคามันย่อมมีมากกว่าอยู่แล้วนะคะ นี่เป็นเหรียญเก่าๆ ก็เก็บไว้เพื่อ มีคุณค่าทางด้านจิตใจนะคะ เราเก็บไว้มันบายใจดีนะคะ ทั้งสองเหรียญนี้ราคาแตกต่างกัน 25 สตางค์กับ 50 สตางค์ ซึ่งราคาแตกต่าง การผลิตก็แตกต่างนะคะ แล้วถ้าเหรียญแบบ25 สตางค์มันมีแบบบางแบบหนานะคะ ถ้าแบบบางก็มีราคา ตัวหนังสือบางนะคะ นี่ตัวหนังสือหนานะคะ ถ้าใหม่ก็ราคาน้อยลง ตัวหนังสือบางราคามากกว่านะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสะสมเหรียญ เมื่อเราเข้าไปรับชมช่องไหนแต่ละช่อง เราก็จะทราบรายละเอียดของเหรียญนั้นๆ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น สักวันเมื่อสะสมได้มากๆ ก็ทำเหรียญลง YouTube ให้ลูกหลานแหน่ให้นะคะ ก็ได้เบี้ยจาก YouTube มั่ง ไว้กินหนมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ